ติดหกมาแลงแล้วครับเนาะ ผู้ใดว่างผู้ใดบ่ทันหลับบ่ทันนอนก็ไปดันต่อได้เด้อครับพี่น้อง ดันต่อได้ครับดันต่อได้นะครับ ครับทางช่องสาวน้อยลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดครับฟังสลับกับเพลงอีหล่าได้นะครับเนาะฟังฟังสลับกันก็ได้ครับ นะครับฟังสลับกันไปได้ครับผม นะครับ ดันต่อครับดันต่อมือครับมือแม่เขาครับเพลงแม่พี่แม่มณีวรรณครับ นะครับ เด้อผู้ใดจะคุยรอบดึกผู้ใดจะ มีหยังเรื่องประเด็นรอบดึกก็มาคุยกันได้ครับผม นะครับ เข้ามาแล้วก็กดไลก์กดแชร์ให้นะครับกดไลก์กดแชร์ขอคนละหนึ่งแชร์ครับหนึ่งไลก์ครับหนึ่งไลก์หนึ่งแชร์ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
เสียงอะไรสิ ดีดิ คนไหมเนี่ย
สวัสดีครับสวัสดีครับ มาคุยกันครับบ่ได้บ่ทันนอนครับมาคุยกันได้ครับผม นะครับ ผู้ใดได้เบิ่งคลิปทางช่องเสี่ยนนท์บ่ครับเสี่ยนนท์ลำเพลิน Official บ่ครับ นะครับ มีคลิปหนึ่งเนาะ คลิปจากพ่อนนท์นะครับจากช่องเสี่ยนนท์เสี่ยบอสโจลำเพลิน Official นะครับ นะครับอีหล่าก็หัวหัวคักว่าซั่นเนาะครับเนาะพี่น้อง เพิ่นตกใจพ่อนนท์เนาะพ่อนนท์แกล้งอีหล่าเนาะครับเนาะตอนอยู่ในห้องอัดนะครับเนาะ
เสียง
สุดยอดครับ
ไม่มีอะไรสิ
อืมนี่ครับเป็นความน่ารักพ่อลูกนะครับเป็นความน่ารัก แกล้งกันหยอกกันครับอืมครับ ผู้ใดนอนดึกแหน่น้อคอมเมนต์มาเบิ่งดูครับ ผู้ใดนอนดึกครับ ผู้ใดจั่งได้เบิ่งคลิปก่อนนอนครับคอมเมนต์มาได้ครับ ขอเสียงคนนอนดึกหน่อยครับผู้ใดนอนดึกคอมเมนต์มาครับ
เขาขี่เครื่องบิน
ขั้นต่ำตีสองตีสามนะครับ นะครับ นอนดึกเพราะหยังครับขอคนละหนึ่งคอมเมนต์ครับ ในแต่ละมื้อคุณคุณนอนดึกเพราะหยังครับ
หัวระเบิดเลย ระเบิดเลยเนี่ย
อืม นอนดึกเพราะหยังครับขอคนละหนึ่งคอมเมนต์ครับพี่น้องนะครับ ขอคนละหนึ่งคอมเมนต์ครับนอนดึกเพราะหยังครับนะครับเนาะ สามารถคอมเมนต์มาได้เด้อครับพี่น้องนะครับคอมเมนต์มาได้ครับ
นู่น
อืม เอาครับก็อย่าลืมนะครับ แลงนี้นะครับ แลงสิบเก้านี่ครับเนาะ พี่น้องลำปลายมาศบุรีรัมย์นะครับ งานบุญใหญ่นะครับ ไปให้กำลังใจสาวน้อยเพชรบ้านแพงหลายๆเด้อพี่น้องเด้ออย่าให้นาดว่านะครับเนาะ นะครับ สำหรับผู้ไปบ่ได้ก็เข้ากลุ่มปิดไปพี่น้อง เหมาสามวันสามร้อยสามสิบสามบาทครับ มีโชว์ใหม่พอรู้ครับ โชว์พ่อโจอิง Story นะครับเนาะพี่น้อง ไปให้กำลังใจได้ครับ เข้าไปให้เข้าไปนอนรอในกลุ่มเลยครับ คุ้มมากครับภาพแสงสีเสียงชัดแจ๋ว ฟังเสียงอีหล่าม่วนๆเบิ่งในไลฟ์สดก็ค่อยนอนก็ได้ครับเนาะ อืมอย่าลืมครับ เออ อีกอย่างหนึ่งครับ อย่าลืมนะครับ มื้ออื่นนะครับ มื้อแลงเนี่ย
อืม
แลงนี้แหละครับ สิบเก้าเนาะ ทางเพจเถ้าแก่น้อย แฟนแฟนคลับเนาะเพิ่นก็โพสต์แล้วครับ หกโมงนะครับเนาะหกโมงอย่าลืมเด้อพี่น้องหกโมง หกโมงถึงทุ่มหนึ่งนะครับทางเพจ เถ้าแก่น้อยแฟนคลับนะครับเถ้าเถ้าแก่น้อยแฟนคลับนะครับ มีไลฟ์สดพ่อลูกเด้อไลฟ์สดเถ้าแก่น้อยครับสาสาลายครับสาลาย อย่าลืมเข้าไป F กันหลายๆครับพี่น้องนะครับ เข้าไป F กันหลายๆเด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมครับ อืม ครับไลฟ์นี้ก็ ฝากไว้เท่านี้ครับ นะครับฝากช่องสองแสบ Channel เด้อพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาด้วยครับเด้อ นะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามา ชมไลฟ์นะครับเนาะ คันมีข้อสงสัยหรืออยากพิมพ์คอมเมนต์หยังก็พิมพ์มาได้ใต้ไลฟ์นี้นะครับนะครับ ผม ไปแล้วครับ